รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีให้การต้อนรับสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาเข้าเยี่ยมชมและบันทึกเทปรายการ RMUT Talk
วันที่ 21 พฤษภาคม 2568 สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz โดยทีมผลิตรายการและข่าวได้การต้อนรับคุณชลัยกร ศิวเสน ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานผลิตรายการวิทยุกระจายเสียง คุณธนัชพร สุขดี นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ คุณณัฐภัทรพล จุติการพาณิชย์ ผู้ประกาศข่าว และทีมงานจากสถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาเข้าเยี่ยมชม และบันทึกเทปรายการ RMUT Talk เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมในหัวข้อ การจัดการแข่งขันโต้วาทีสร้างสรรค์สังคม สภาวาทีครั้งที่ 2 ณ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ดินแดง กรุงเทพมหานคร ติดตามรับฟังและรับชมการพูดคุยกิจกรรมที่น่าสนใจของสถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาได้ในรายการ RMUT Talk วันที่ 2 และ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 14 น.ทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี และ YouTube RMUTT Radio วิทยุราชมงคลธัญบุรี อาทิตยา ปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ